อ่าต่อไปฟังนิทานกันอีกเรื่องละครับผมเรื่องหนาวเป็นเหตุครับผมเรื่องและภาพ ทำโดยยศภูเขียวนะผม อ้าวเริ่มเลยนะจ๊ะ หน้าหนาวปีนี้มันช่างหนาวจับขั้วหัวใจเป็นยิ่งนักหนาวจนใครๆไม่อยากลุกห่างจากกองไฟไปไหนเลย ตาจุ้ยก็เช่นกันตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาแกก็จะไม่ลุกไปไหนเลยแกจะนั่งเฝ้ากองไฟอย่างเดียว ก็มันหนาวนะเอ๊ะใครเดินมาน้อนั่น โอ้ใครน้อใครน้ออ้าวไอ้ชวีนั่นเองจะไปไหนแต่เช้าว่าไม่หนาวบ้างหรือไง โอ้ยตาก็ถามได้ตาหนาวสิ ตาแหม ผมก็เป็นคนเหมือนกันนี่ตาหนาวได้ผมก็ต้องหนาวได้สิแน่ข้าถามเองดีๆทำไม หาเรื่องผ่านข้าวะเดี๋ยวเจอดุ้นฟืนนี่หรอกแหม แหมตาก็รักหลอกนะจึงหยอกเล่นอย่าขี้ใจน้อยสิเอ็งไม่ต้องมาพูดดีข้าไม่ใช่ตุ๊ดนะโว้ย ข้าชายทั้งแท่งโทตาก็เอาละไม่พูดเล่นแล้วเดี๋ยวตาจะโกรธผมมากไปกว่านี้คือว่าผมจะไปหาปลาที่หนองท้ายหมู่บ้านเราสักหน่อยนะเห็นเขาว่าปลาเยอะน่าดูตาไม่ไปด้วยเหรอ ข้าก็อยากจะไปข้าก็อยากจะไปอยู่หรอกแต่วันนี้มันหนาวเหลือเกินนะพรุ่งนี้ข้าถึงจะไปโอ้ยมันหนาวจริงๆว่ะไอ้หวีเอ้ย เอาตามใจเออว่าแต่ยายแกไปหรือยังล่ะอ๋อยายสีน่ะเหรอไปแล้วไปตั้งแต่เช้ามืดนู่นเนี่ยอ้าวงั้นผมไปก่อนนะเดี๋ยวยายจะเอาปลาหมดหนอง ก่อนผมซะก่อนเออไปเถอะไปเถอะ สักพักหนึ่งอ้าวใครมาอีกแล้วนะ อ้าวไอ้เตี้ยมีอะไรแล้วมาหาข้าแต่เช้าเชียวมีเรื่องอดีตถึงได้มาหาไม่มีเรื่องแล้วจะมาหาเหรอถามได้เนาะตาเนี่ยอ้าวไอ้นี่ อูวะทำไมวันนี้มันมีแต่คนพูดกวนมาทาตัวจริงๆโว้ยโอ้ยอยากจะบ้าตาย ตายไปเลยตาจุ้ยโลกมันจะได้โสภาขึ้นผัวนี่ตูน้ำหนึ่งถึงพันแล้วนะอดทนไม่ไหวจริงๆโต๊ดด้วยโอ้ยตาผมเจ็บว่าแต่เองมีธุระอะไรกับข้าล่ะ ตาเคยเป็นช่างซ่อมมอไซค์มาไม่ใช่เหรอ งั้นตาช่วยไปดูมอไซค์ให้ผมทีสตาร์ทเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ติดสักทีนะตาโอ้ยผมสตาร์ทจนปวดแข้งปวดขากันหมดแล้วตาเออช่วยไปดูให้ผมหน่อยอ้าว เฮ้ย อืมทำไมมันจะติดยากปานนั้นวะมันยากอยากจะลองดีกับช่างจุ้ยเสร็จแล้วมั้ง ไปพาเข้าไปเอากุญแจมาสินี่ครับ แชะแชะแชะ อ้วทำไมมันเป็นอย่างนี้วะอ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้วนึกออกแล้ว ในเวลาต่อมาตามภาพที่เห็น ถ้าทำอย่างนี้แล้วรถผมจะไม่ระเบิดเหรอเออนะไม่เชื่อช่างแล้วจะไปเชื่อแมวที่ไหนวะ รถตูจะรอดไหมเนี่ย อ้าวพอแล้วเอารถลงมาข้าจะสตาร์ทให้ดูคราวนี้รับรองติดร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่ติดตุยตืบเลย เมื่อเอารถลงมาตาจุ้ยเกินสตาร์ททันทีและในที่สุด ในที่สุดมันก็ติดจนได้งั้น งั้น งั้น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 อ๋อ งั้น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  ว้าตานี่จริงจริงๆสมแล้วที่เป็นยอดช่างผมอยากรู้จริงว่ารถผมเป็นอะไรเหรอตา มันหนาวนี่มันเป็นโรคกลัวความหนาวนะโอ้ยตูละงงเฮ้ยหลบนะเว้ยไอ้เตี้ยจะซิ่งให้ดู ยังไม่ทันที่ไอ้เตี้ยจะหลบรถก็พุ่งออกซะก่อนแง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 นพัวชั่วบะวะชั่วโอ้ยโอ้ยอะไรมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นโอ้ย โอ้ยโอ้ยไอ้เตี้ยช่วยดูหน่อยสิโว้ยช่วยตูด้วย โทตาก็ซิ่งเกินไปซิ่งจนผมตั้งตัวแทบไม่ทัน เฮ้ยเล็กๆน้อยๆสมัยข้าเป็นหนุ่มข้าซิ่งมากกว่านี้เป็นสิบสิบเท่าโคตรโหมเลย ตกค่ำ ได้เยอะหรือเปล่ายาย เยอะเยอะเหมือนกันจ้า โอ้ได้เยอะนี่ ว่าพรุ่งนี้ข้าจะไปแน่นอนว่าแต่วันนี้แกงส้มปลาช่อนกินกันนะคงจะแซ่บน่าดูตามใจตาเถอะ ยายขอไปพักผ่อนก่อนโอ้ยเมื่อยหลาย อ้าวอ้าวมากินข้าวกันเร็วไอ้สองตัวนั่นไปไหนล่ะไอ้ติ่งไอ้ต้อยเอ้ยมากินข้าวกันครับครับตาครับตาครับตา แกงส้มปลาช่อนเนี่ยแซ่บอีหลีเนาะ อ้าวสดจวบจับจอบจับเข้าไปอุ้ยว่าจะกินร้อนๆดันมาเย็นซะก่อน เฮ้ยมันเย็นเร็วปานนั้นเลยต้องลองดูซะแล้ว สดจวบโอ้ยจากโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ย ไหนแกว่าน้ำแกมันเย็นแล้วไงไอ้ติง อ้าวผมก็พูดเล่นเฉยๆไม่คิดว่าตาจะเชื่อจริงๆเนี่ยโถยตูดหมึกเอ้ยต้มตูจนเปื่อยแล้วนะมึง รุ่งเช้าวันใหม่ โอ้ยตาจุ้ย ไปกันไปเถอะไปหาปลากัน มันหนาวนะอย่าเพิ่งไปเอ้าตาวันนี้ยาย แกไม่ไปเหรอไม่ไปหรอกเห็นว่าวันนี้จะไปทำบุญนะ ไปไปกันเดินทางไปกันโอ้ยวันนี้ก็หนาวไม่ใช่เล่นเลยว่ะหนาวตานั่งเกาะนี้นะเดี๋ยวพวกผมจะไปนั่งเกาะข้างๆตานั่นแหละจ้ะ เฮ้ยนั่งไปสักพักเมื่อไหร่ปลามันจะขึ้นสักทีวะเฮ้ยไอช่อนเสร็จตูแน่เสร็จตูละ คอยดูนะท่านผู้ชมเขาจะจับปลาช่อนขึ้นมาให้ชม เอาละจับได้แล้วไอช่อน แมว แมวนี่นะปลาโอ้ยตาย โอ้ยหนาวจริงๆวันนี้ไม่เห็นมีแดดเลยอุ้ยหนาว ลงน้ำแค่ครั้งเดียวหนาวจนสะบั้นเลยจู อุ้ยปลามันขึ้นอีกแล้ว ตัวใหญ่แน่เลย สวด ต้องเอาไอ้ช่อนใหญ่ๆตัวใหญ่มาอวดท่านผู้ชมสักหน่อยซะแล้ว ทำไมมันหายากอย่างนี้วะอุ้ยหนาวจริงๆเสร็จตุละจับไปแล้ว <laughs> เป็นไงตาได้ไหมเป็นไงตาได้บ่ได้บ่ได้โว้ยตัวใหญ่นะดูเดี๋ยวข้าจะเอาขึ้นให้ดู บะตานี่โชคดีจริงๆได้ปลาก่อนใครเพื่อนเลยโชคดีมากโชคดีมากตา อุ้ยดิ้นใหญ่เลยดิ้นใหญ่ดิ้นใหญ่เลยชูหนาวก็หนาวอุ้ยหนาวก็หนาวอ้าวไหนละตาจุ้ยปลาน่ะขอดูหน่อย อ้าวงงงงเลยตู อ้าวนี่ไงล่ะปลาช่อนตัวใหญ่หรือเปล่าล่ะฮิฮิฮิไม่เห็นมีปลาเลยตาบ้าข้าเขาจับอยู่นี่ไงล่ะอ้าวอ้าวโอ้เอ้อ้าวอ้าวแขนตูนี่วะแขน อุ้ยกุยกุยแขนตูนี่วะก้า อิ้วโหหิวพวกเองอย่ามาหัวเราะข้านะเว้ย สิบมือยังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง และนับภาษาอะไรกับคนอย่างข้าจะพลาดไม่ได้โว้ยข้าหนาวข้าหนาวเฮ้ ข้าหนาว เห็นแขนตัวเองเป็นปลากาคำว่า ฮ่าฮ่าฮ่ามันหนาวไปหน่อยนะครับท่านผู้ชมโอ้ยขอจบละมันหนาวอีหลีมันหนาวอีหลี